สาระ ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาและนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีแต่ความสงบร่มเย็นนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมการทำความดีและพัฒนาจิตใจ พระพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่พุทธศาสนิกชนนำมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เช่น ความมีเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นต้น นอกจากนี้การฝึกสมาธิและการสวดมนต์ไหว้พระยังเป็นการพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชน เพื่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมความดี และพัฒนาจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะครับ พระพุทธศาสนามีศาสนสถานเป็นที่ประกอบศาสนพิธี วัดเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น การทำบุญ การเวียนเทียน การทอดกฐิน การทอดผ้าป่า เป็นต้น ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการประกอบพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆ เพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ พระพุทธศาสนามีศาสนสถานเป็นแหล่งปฏิบัติกิจกรรมทางสังคม วิถีชีวิตของพุทธศาสนิกชนมีความผูกพันกับวัด การจัดกิจกรรมต่างๆ มักจะจัดภายในวัด เช่น การจัดประเพณีท้องถิ่น การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในชุมชน การส่งเสริมพัฒนาชุมชน เป็นต้น วัดจึงเป็นศูนย์กลางของชุมชน และเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนจะได้พบปะ และแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันนะครับ